เดินไปถ่ายไปได้ไหม
แต่ที่รู้เหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้ว
คุ้ม
ความสนุกล้วนเกิดขึ้นระหว่างทางครับ ไม่ใช่ที่จุดหมาย นี่แหละครับความสนุก
แล้วก็ได้เพื่อนมิตรภาพใหม่ๆด้วย
ครับผม
เป็นการตื่นที่แบบเถียงกับตัวเองว่า
นี่ ตื่นมาดีไหมนะ
ฉันนอนดีไหม ฉันนอนต่อดีไหม แทนถึงแล้วนะคะเซนจูรี่อันนี้ข้างหลังเราเป็นรถตู้นะคะ เดี๋ยวเรานั่งรถตู้ไปกัน ก็ ของพร้อม เอาจริงปะ ลืมไม้เท้าทุกคนซื้อมาแล้วนะ โอ้โหเศร้ามาก ลืมหยิบมา ผมนี่เศร้ามากเลยครับ เดี๋ยวเราจะนั่งรถตู้ เรานั่งรถตู้นะคะ ไป สุโขทัย ล้อหมุน 4 ทุ่มครึ่งไปถึงนู่นก็ประมาณ ตี 5ใช่ค่ะ ได้ค่ะ ไปถึงนู่นก็ตี 5นะคะ แล้วก็ เราจะเดินขึ้นเขา8 โมงเช้าเฮ้ยทำไมหน้าม้ามันเบี้ยวจัง ขออภัยด้วยนะทุกคนหน้าม้าเบี้ยว เดี๋ยวเราก็จะนอนบนรถตู้นะคะ แล้วก็นั่นแหละทุกคน ไม่มีอะไรมากวันนี้นะ อาจจะพาไปตอนเช้าเลยเพราะว่ากล้องพลอยต้องเก็บไว้ในกระเป๋า ไม่มีกระเป๋าแบบเก็บไว้เดี๋ยวกลัวมันพัง ก็อาจจะพาไปตอนเช้าเลยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า สุโขทัยอ่ะ จะชันจริงหรือเปล่าแต่ชันจริงแหละ แต่มันจะ ทำให้เราเหนื่อยหนักน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทีมนี้มาคนเยอะนะคะทุกคน ส่งกำลังใจให้ด้วยนะ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะทุกคน <laughs> YouTube หน้าใหม่ หากผิด ประการใดก็แนะนำตักเตือนกันได้นะคะ ไป let's go แดน ได้เพื่อนใหม่แล้วค่ะ น้องฟ้านะคะ แล้วก็
พี่แอน
พี่แอนค่ะ <laughs> สามกวนนี้นะคะ ไม่เคยเดินป่า เอ้ย เคยมาก่อน แต่ไม่เคยมาคนเดียว เอ๊ะ เคยมาคนเดียวปะ
คนเดียวประจำค่ะ
โอเค สุดยอด
ปกติพี่มีเพื่อน
พี่ครั้งแรก อันนี้ครั้งแรกไหมคะ
อัน ที่นี่ครั้งแรก
อ่ะที่นี่ครั้งแรก
ที่นี่
ที่
ใช่
ครั้งแรก
อื่นนะคะพี่แอน
ที่อื่นเคยไปกลุ่มการไปกับพวกเพื่อน
อ๋อ แปลว่ามาคนเดียวที่นี่ครั้งแรก
กลุ่มตาไป ใช่อันนี้มาคนเดียวคนเดียวครั้งแรก
โอเค เหมือนกันค่ะ มีเพื่อนแล้ว
อันนี้มาครั้งแรกมาคนเดียวตลอดมาและตลอดไปไม่ว่าจะไปที่ไหน
โอเค ตอนนี้เราอยู่ อุทยานแล้วนะคะ อุทยานอะไร
อุทยานแห่งชาติรามคำแหงค่ะ
ไม่รู้ไง ให้น้องตอบ เก่งวะ นี่บรรยากาศของคนที่ กำลังรอขึ้น ได้ ค่ะ <laughs> ไปเขาหลวงเชียงดาวแล้ว บรรยากาศดีมาก
หนึ่งสวยมากเลยครับ ยิ้มกว้างนะครับหนึ่งสอง อีกรูปนะครับหนึ่งสอง ดูก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่เราไปกับ
ครับ
อาลองไป <laughs> อาลองโก พูดผิดทุกอย่าง
โกกับไปคำเดียวกันไหม
เป็นยูทูบเบอร์ไม่ได้
โกกับไปโกกับไปโกก็คือภาษาอังกฤษ
คำเดียว คำเดียวกันครับ
ก็คือแปลเป็นภาษาไทยก็คือไปถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่
ยาดมยาดม
ที่นี่เขามียาดมข้างในไม่ซื้อหรอก
อาลองโกค่ะทุกคน ไปติดตามเพจได้นะคะ บริการดีเยี่ยม
ต้องดูก่อนครับ
ยังต้องดูก่อนเรา
อ๋อ
มารอบเดียวใช่ไหมครับมารอบแรกใช่ไหมครับ
หนูมารอบสองแล้ว
มาครั้งแรกค่ะ
ฮะ
อันนี้รอบสอง
หนูมารอบหนูเจอพี่เบนซ์ด้วยรอบก่อน
ค่อยๆไป ค่อยๆเดินไปนะครับ มันชันอย่างเดียวเลย มันจะมีจุดพักเป็นช่วงๆช่วงๆอยู่ มีเก้าอี้ มีม้านั่งให้นั่งพักนะครับ น้ำดื่มติดไว้นะครับ พอเราไปถึงข้างบนแล้วนะครับ ไปตามหาเดินหาเบนซ์เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้ที่ตรงกองกลางตรงไหน พยายามมองหาเบนซ์ว่าเบนซ์ตั้งกองกลางตรงไหน พื้นที่ไม่กว้างหรอกครับ มันแค่ประมาณเนี้ย ประมาณเนี่ยพื้นที่ข้างบนมันประมาณนี้แหละครับ ไม่ใหญ่มาก เดินตามหากัน พอได้กองกลางปุ๊บ เมื่อกี้นี้ได้รับไอ้เต็นท์เช่ากันแล้วใช่ไหมครับ เอาไปให้เจ้าหน้าที่ แล้วก็ไปเลือกเอาว่าเราจะนอนเต็นท์ไหน เพราะว่าเต็นท์เช่าเขาจะกางรอไว้แล้วด้านบน เลือกเอาเลยว่าเราจะนอนตรงไหน เสร็จแล้วพักผ่อนสักประมาณบ่าย 3เบนซ์จะพาเดินรอบด้านบนตามยอดเก็บยอดไปดูพระอาทิตย์ตกที่แม่ย่า แล้วก็เดินย้อนกลับมาถึงแคมป์ประมาณ6 โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งโดยประมาณนะครับ ตอนเดินออกไปมีไฟฉายพกไฟฉายออกไปด้วยนะฮะ เพราะว่าตอนขากลับจากดูพระอาทิตย์ตกดินมามันอาจจะมืด แล้วก็ถึงแคมป์แล้วก็ค่อยมาทานอาหาร น้องๆลูกหาบก็จะตามถึงขึ้นไปประมาณ5-6 โมงเย็นผมว่า5 โมงมันก็ไม่ถึงหรอก มีเล่ไล่กับเราเรากลับถึงแคมป์น้องมันก็น่าจะถึงพอดี นะครับ ค่อยๆเดินข้างบนมีซอฟเฟลมากันไหม ระหว่างทางยุงผึ้งเยอะนะครับ ถ้าหยุดพักก็ระวังยุงลุมยุงป่านะฮะ แล้วก็ขาลงระมัดระวังนิดนึงทางมันค่อนข้างลื่น เราลงกันช่วงเช้า ดินมันจะลื่น ถ้าลื่นลงมาแล้วมันจะเจ็บ มันเจ็บแล้วมันลำบากเลย มันเป็นทางลงชันอย่างเดียวเลย save หัวเข่ากันด้วยนะฮะ
สู้ๆค่ะ
สู้ๆเช่นกันครับ
ครับผม <laughs> บางที การที่เรา พาตัวเองมาลำบากก็ดีเหมือนกันนะ จะได้รู้ว่าที่มีความสุขอยู่มันก็ดีอยู่แล้ว งง พูดอะไร <laughs> ก็ เจอทางชัน 200 เมตร ว้าว อุ้ยลูก ไป ว้าว นี่มันอันซีนนี่นา ไป ดูสิฉันจะทำได้ไหม เดินไปถ่ายไปได้ไหม โอเค ชันมากทุกคน ชันแบบไม่มีวันหยุด ผ่านมา700 โล ดูไงดิ สุดยอด เฮ้ย เราต้องเดินไปอีกนะคะ ดูทาง โอ้โห ชันมาตลอดตั้งแต่100 เมตร พลอยกับน้องคือแบบ ไม่ไหวมากอะ
ตอนนี้เราเพิ่งถึงจุดพักมอี6ในป้ายเขียน 1.4 แต่ว่าจริงๆน่าจะ1กว่าๆไม่ถึง
ไม่ถึง
น่าจะน้อยกว่านั้นด้วย ก็
ไม่
ชัน จริงๆ
ทุกคนดูนะ 1 2 3ดูดิ
สองสาม
โอ้ my god เราต้องเดินไปนู่นอะ นั่นอะเห็นไหม แล้วก็เดินขึ้นไปอีกอะ เราอยู่จุดนี้
1.6 กิโล
1.6 กิโล แล้วเราจะต้องเดินมาตรงนี้
เออหมด
แล้วน้องฟ้าบอกว่าตรงนี้กับตรงนี้ทางชันมาก
อ๋อไม่ใช่น้องฟ้า คนก่อนหน้าน้องฟ้า
คนก่อนหน้าน้องฟ้า โอเค นี่แล้ววิวสวยไหมทุกคน แล้วจะชี้ ค่ายที่เรามาเมื่อกี้นะ เห็นป่าวะ
มันในกล้องจะไม่เห็นไหม มันโดนนี่ไง เห็นหลังคาเล็ก
นี่ไง นี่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 เรามาจากตรงนี้ทุกคน ไกลมาก แล้วเราต้อง เดินไปไกลอีก
ๆ ใช่
ไป
Let's go.
Let's go
Go go.
<laughs> ตอนนี้เรา
เคยอัดตั้งนาน ปรากฏว่าเหมือนมัน ไม่ได้ยินเสียง
อยู่ชั้นไหน
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหนแล้วคะน้องฟ้า
ฟ้าก็ไม่รู้แล้วค่ะตอนนี้ไม่เห็นป้ายเลย แต่ที่รู้เหนื่อยมาก ไม่ไหวแล้ว
พักทุกๆ3นาที แต่
เพราะเราเชื่อคำกล่าวที่ว่าขึ้นไปก็ไม่มีอะไรทำ
ใช่ก็เลยไม่รีบทุกคน
ฉะนั้นเราก็จะขึ้นไปถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่ายสอง
วิวสวยมากอ่ะ
ถูก
คุ้มมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความสนุกล้วนเกิดขึ้นระหว่างทางครับ
คุ้ม
ไม่ใช่ที่จุดหมาย
อ่า
นี่แหละครับ ความสนุก
แล้วก็ได้เพื่อนมิตรภาพใหม่ๆด้วย
ครับผม
เย่
ดูสภาพตอนนี้ดิ <laughs>
เพื่อ
สู้ สู้สู้
เซ็ตผมมาผมเสียทรงหมดแล้วอะผมฟูหมดแล้วอะตอนเนี้ย ไม่ไหว
หน้าม้าคือเป็นแฉกเป็นฟันปลาฉลามแล้วตอนนี้ ไปเราไปเจอข้างบนค่ะ Go go จะถึงแล้ว นิดเดียว โอ้ เดี๋ยว ทุกคน เรา ขึ้น มาถึงแล้ว สุดยอด ของความเหนื่อย เราขึ้นมาตั้งแต่8 โมง ตอนนี้ 8 โมงครึ่ง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง 12 5 ชั่วโมงครึ่ง มีอะไรกัดหน้าด้วย เดี๋ยวไป เอาเต็นท์ก่อนวางของอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวขอน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว โคตรร้อน นุ่งเลยดิ ไป
ทุกอย่างอยู่นู่น
อยู่นู่น เหนื่อยแต่สิ่งที่แลกมาก็คือความสุข ตอนนี้ก็คือ เหงื่อแบบ แฉะมากๆ ไม่ใช่แค่เหงื่อนะ กระเป๋าก็แฉะมากเลย เดี๋ยวรอบ่าย 3นะคะ เราจะต้องไป เขานาลาย เฮ้ยน้ำอะไร นี่คือกระเป๋าของพลอยทุกคน เห็นไหม ขอใส่รองเท้าก่อนนะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเก็บของกัน เหนื่อยจัง แต่สนุก เดี๋ยวยังไงพอขอเก็บของเก็บอะไรก่อนแล้วกันนะทุกคน แล้วเดี๋ยว ถ้าจะพาไปเขานารายณ์เดี๋ยวพาไป โอเค ขอแบบ คลีนตัวเองก่อน รู้สึกว่า พลังมันแบบมัน drop มาก มันเหนื่อย <laughs> ด้วยความที่เรา แบกกระเป๋ามา แล้วก็ขึ้นเขาครั้งแรกในชีวิต มาคนเดียวต่างหาก ทำทุกอย่างคนเดียวไม่มีใคร ก็ได้แหละทุกคน <sighs> รอครับ ไม่มีอะไรจะพูด รอก่อน ขอไปจัดของก่อน โอเค ไป ณ เวลานี้ฝนตก จะได้ไปเดินไหมนะ อุ้ยหอมจัง หอมอะ
อะไรอะ
หอมน้ำซุป Morning
Morning
ตอนนี้เป็นเวลา ขอดูนาฬิกาแบบ
ตี 4:22
ตี 4:22นะคะ เราตื่นมาเพื่อจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้น เป็นการตื่นที่แบบเถียงกับตัวเองว่า
ไม่ ตื่นมาดีไหมนะ
ฉันนอนดีไหม ฉันนอนต่อดีไหม ว้าว ตอนนี้เรารอทุกคนอยู่นะคะ เพื่อที่เราจะเดินไปดูพระอาทิตย์ แต่ระยะเวลาไม่แน่ใจว่ากี่กิโล
ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าพี่เบนจะพาไปตรงไหนด้วยซ้ำ
โอ้ ใช่ ไม่รู้ว่าไกด์จะพาเราไปไหนนะคะ มีแค่นี้พี่
อุ้ยต้มหูหาย
อันนี้ก็ ตีสี่ครึ่ง ก็ ใช้ระยะเวลาประมาณ ครึ่งโลนะ ที่พี่ไบร์ทบอก เอ้ย พี่เบนบอก Let's go ไปไหม พลอยเอง ต้องมีไฟฉายนะคะ นี่ ไปขอเดินก่อน เดี๋ยวลื่นไปหลายรอบแล้วเมื่อกี้ <laughs> ผานารายณ์200 เมตร บางทีพลอยก็คิดนะว่า พลอยพาตัวเองมาลำบากทำไม แต่ว่า ทุกความลำบากอะทุกคน ถ้าเราผ่านพ้นมาได้อะมันจะสบายมากเลยนะ สบายในนะที่นี้ก็แบบ ได้เห็นอะไรที่มันสวยงามหลังจาก ความทุกข์ยากลำบากอะ วิวสวย บรรยากาศดี มิตรภาพ ที่ เราไม่เคย รู้จักกัน หลายๆคน ก็เป็นมิตรภาพที่ดี แล้วก็ ไม่ใช่แค่ทริปพลอยนะคะ ที่แบบมิตรภาพดีคือ ทุกทัวร์ทุกคนที่มาที่นี่ มาเดินป่า มีการช่วยเหลือตลอดทางเลย อย่างไม้เท้า ตอนแรกพลอยได้ไม้เท้าแบบ สั้นๆ ไม่ได้แบบ ไม้เท้าไผ่อะ โอ้ย อยู่นี่ ขวามือ เลี้ยวขวามา เห็นไหม มันก็จะมีความช่วยเหลือแบบตลอดทางเลย รออยู่ มันก็จะมีความช่วยเหลือตลอดทาง น้ำหมดไหม มีการสับเปลี่ยนช่วยกัน ใครขาดเหลืออะไรก็คือช่วยเหลือกันตลอด มันแฮปปี้มาก <sighs> จะถึงแหละ สู้ๆแล้วทุกคน ว้าว
พยายามอย่าชิดซ้ายนะครับ
อ๋อ หน้าผา นู่น เขาไฮไลท์ค่ะทุกคน เห็นไหม
เนี่ยทะเลหมอกเดี๋ยวคอยดูดิ ใช่เป็นไหลเป็นขึ้นเลยลองปิดไฟอ่ะถ้าไม่เชื่อผม
ใช่
ทะเลหมอกกำลังไหลเลยเนี่ย
โอ้
เฮ้ย อย่าไปชิดซ้ายเกินนะครับ
เห็นทะเลหมอกไหมคะ
นั่งได้นะบนนี้
เดี๋ยวพลอยตั้งทำแลบไว้ดีกว่า
ก็เนี่ยถึงพาขึ้นมาก่อนเราต้องรอ
สวยปะ จุดไฮไลท์มันอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราไปจุดไฮไลท์กัน ให้ดูอีกรอบหนึ่งสวย จริง ถ้าเราอยู่จุดนี้ยืนถ่ายรูปคือ สวยมาก
มุมนี้สวยเนาะ
ใช่ค่ะ โอเค
โอเคสวยแล้วพี่เหมือนมองท้องฟ้า
ไป เราไปจุดไฮไลท์ค่ะ
ไกลด้วยความสงสัย
ผานารายณ์
ชี้ออกไปพี่
เราจะขึ้นไปยังไงไปทางนี้ดีกว่า
โอเค เอาซิมบ้าเหมือนพี่แอนไหม
ก็
ยังไงนะ ชูถ้วยชูถ้วย โอเคขอบคุณครับเปลี่ยนท่าเลย
มุมนี้ก็สวยนะ โอ้ นี่คือหน้าผานะคะทุกคน มาต้องระวังด้วย ว้าว สวย สวยแบบขาสั่น ถ่ายรูปได้ไหม แชะ นี่คือจุดไฮไลท์ ผานารายณ์ค่ะ ว้าว ถ่ายรูปแล้วแชะ คนค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ ได้ปะ ได้รูปแล้ว
ใบไม้เอาไม่หมดเลย ครึ่งหนึ่งหมุนหมุนไป
นี่เวลาเขามาถ่ายเขาจะทำท่านี้กัน
ไม่ใช่
แล้วก็
ใบไม้ต้นไม้อย่าให้ติดทั้งต้น
ตรงนี้
ก็เห็นว่าคนเยอะ
โอเคได้รูปละ เดี๋ยวเรากลับค่าย กับเต็นท์ไปกินข้าวต้มกินข้าวต้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันต่อค่ะ กลับบ้านนั่นเองเดินลงเขาบอกว่าเดินลงน่าจะไวกว่า2ชั่วโมงก็น่าจะถึง แล้วเจอกันทุกคน go ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับ ไปเต็นท์นะคะ ก็ใครที่มา ตรงนี้แนะนำว่าสักประมาณสัก ตีสี่ครึ่ง ตีห้าประมาณนั้นนะ มากำลังดีนะทุกคน นี่ดูทางลง <laughs> <coughs> ก็คือ สวยมากอุ้ยลืม และฉันก็กลับคนเดียว อุ้ย ลื่นจริงค่ะ เหี้ยลื่นจัดแล้วตอนกูจะลงได้ไหมเนี่ยชิบหายละ ไม่ได้เอาไม้เท้ามานะคะ ข้อเสียของคนขี้ลืม ลืมแม่งทุกอย่าง แล้วฝนตกด้วย <sighs> สนุก <sighs> ก็สนุกดีนะทุกคน ได้เปิดประสบการณ์ตัวเองจริงๆว่าแบบ มาเที่ยวคนเดียว ทำอะไรคนเดียว เดินป่าคนเดียว แต่ไม่คนเดียวอะ งงปะ คือมันเราเจอเพื่อนร่วมทางที่ดีทุกคน น้องฟ้าอย่างนี้ พี่แอนอย่างนี้ พี่เบนซ์อย่างนี้ แล้วก็ทุกๆคนที่มาจอยทริปกับเรา คือ น่ารักมาก ทุกคนน่ารักมาก มีอะไรก็คือช่วยเหลือกันอย่างที่พลอยพูดไปเมื่อสักครู่อะค่ะ <sighs> รู้สึกว่าชอบแล้วอะ ชอบการที่แบบ มาเที่ยวคนเดียว แล้วก็มาเจอเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนที่มาเดินป่า ก็เปิดประสบการณ์ดีนะคะ แล้วก็คิดว่าจะมีอีก อนาคตไม่รู้ว่าจะไปไหน อยากจะไปดอยหลวงเชียงดาวกับ เปรูเหรอ เปรูโตะเปรู ประมาณนั้นแหละ <laughs> ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ ทำคลิปต่อไป ถ้าชอบนะคะ ถ้าทุกคนชอบ แต่ว่าพลอยไม่มีคอนเทนต์นะ คือไม่รู้เหมือนกันว่า จุดหลักจุดเด่น ของเรา คืออะไร อ๋อ จุดหลักก็คือมันความเรียวอะค่ะ พูดไม่ชัด พูดไม่รู้เรื่องอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็จะพยายามพูดให้รู้เรื่องนะคะ ก็เดี๋ยวเราลงไปเก็บข้าวเก็บของ แล้วก็เอาสัมภาระเนี่ยมาไว้ที่แคมป์กลาง จะมีแคมป์กลาง เพราะว่าจะให้ทุกคนมากินข้าวนั่งคุยอะไรเงี้ยอยู่ตรงแคมป์กลาง เมื่อคืนพลอยไม่ได้ถ่ายเพราะว่า พอกินชาบูเสร็จใช่ไหมคะ ก็ อาบน้ำ แล้วก็กินยาคลายกล้ามเนื้อ กินยาแก้แพ้ แล้วก็น็อกเลย <laughs> น็อกไปตอนทุ่มครึ่ง สองทุ่ม น็อกแบบ หลับสบายมากอะ ไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ตาแบบ ปิดมืดสนิท <laughs> แล้วก็เลยตื่นมาตอนตีสี่ก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าต้องรีบ ไปล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ เตรียมตัวมาเดิน ที่ผาอันตราย แล้วก็ mission นี้ก็จบลง ให้ดูทางอีกรอบหนึ่ง เห็นปะ มันชันนะทุกคน ดอย ไม่ใช่ดอยดิ เขาสุโขทัย ที่สุดของความชัน ตอนแรกพลอยนึกว่าภูกระดึงอ่ะจะเหนื่อย จะหนักกว่าด้วย แต่พอมาถึงดอยสุโขทัยก็คือ เชี่ย หนักกว่า ชันทั้งทางอ่ะ 3 โลอย่างเงี้ย โอ้ยเหี้ยลื่น ขอโทษครับ โอ้ย นั่นแหละทุกคน เดี๋ยวพลอยขอลงก่อน เดี๋ยวกลัวหัวทิ่ม คิดว่าวันนี้ตอนลงพลอยน่าจะไม่ได้ถ่าย เพราะว่ามันชันมากทุกคน กลัวอันตรายนะคะ อาจจะไม่ได้ถ่าย อาจจะเจอกันที่ข้างล่างเลยค่ะ พอเราไปถึงข้างล่างเสร็จสับปุ๊บ ก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวเดินทางกลับ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากนะทุกคน เป็นทริปพักผ่อนจริงๆค่ะ พักผ่อนแบบปวดขาหน่อยหนึ่ง แต่มียาก็หาย Let's go ไว้ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะ ตอนแรกพลอยไม่เคยพูดเลย พอคิดว่ามันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ถ้าใครชอบก็ support ได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้ก็พอแล้ว <laughs> ฝากคลิปน้องใหม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ไม่รู้จะพาไปที่ไหน ใครอยากรอชมก็ติดตามได้เลยนะคะ กดกระดิ่งไว้ ตึ้งๆ โอเค บาย